สองเบอร์บ่อยู่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจนะครับผม เช้านี้ที่ บ้านโนนพยอมเนาะกับหมู่แปดศรีสว่างพลจาร้อยเอ็ดครับตอนนี้ทางด้านท่านกำนันทวีนันโทเนาะครับกำนันตำบลศรีสว่างพร้อมทาง นะครับ
ของอัน อนามัยเฮาบ่ บ่
ปลัด นะครับจากอำเภอโพนทรายเนาะครับ
บ่บ่ทันมาซื่อๆ
พร้อมทั้งท่านผอ.จากรพสตบ้าน พลดวนนะครับศรีสว่างพลจาร้อยเอ็ดนะครับได้นำนะครับสิ่งของน้ำดื่มมามาปลากระป๋องมาให้กำลังใจเป็นการเบื้องต้นพี่น้องมันต้องพยอมเนาะครับผมอ่า
เออแม่น
เป็นการเบื้องต้นนะครับท่านกำนันท่านผอ.ครับอ่าปอทอมาจาก
บอกแต่ว่า
อำเภอโพนทรายเนาะครับฝ่ายปกครองของที่ท้องถิ่น
เดี๋ยวสิบอกผู้ซอยพี่จักอยู่ว่า
นะครับเพิ่นได้มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจพี่น้อง
มีเงินยืมบ่มีดอก
ชาวโนนพยอมศรีสว่างโพนทรายร้อยเอ็ดนะครับน้ำกำลังคืบคลานเข้ามาครับยั่ง ครับ ถึงจุดบ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะกับบ้านผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ ฝั่งทิศเหนือหมู่บ้านกับอยู่ติดกับ ป่าเขานะครับด้านหลังกับน้ำกับรอบหมู่บ้านแล้วเนาะกับมือนี้ ครับผมเนี่ย
มาแต่น้ำไม่สว่างหัน แต่ว่าพญาสาร
เออโอ้ย นะครับเดี๋ยว โอ้ยนาล็อกอีกแล้วผู้ใหญ่บ้าน พ่อทัพจากนาล็อกอีกแล้ว
นาล็อก
เออขอยล่างท้ายวิดีโอนาล็อกอีกแล้ว
ท่านกำนันเห็นโทรศัพท์
นาล็อกอีกแล้วโทรศัพท์มีกันล็อกนะครับอ่ะ
วิดีโอน้ำทึ่งภาพภาพนิ่งน้ำนะ
ครับไป
ให้นี่ล่ะ
เอาเอาเอาถ้าเห็นได้บาทเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์นาล็อกนาล็อกเออนาล็อกเปิดเพิ่นล็อกไว้ เออนะครับ ครับอ่า
ได้ล่ะ หนึ่งสองสามสี่น่ะเสียงแล้วก็
อ่า อ่า
ปลดล็อกเพราะว่าหนาบ่มีหยัง
อ่านี่นะครับ
เสียงหนึ่งสองสามสี่
อ่าอ่า
ได้ไหม โทรศัพท์มันหัวหน้าจ่าแหม
อ่านี่นะครับ ขอบคุณทางด้านท่านนะครับ ปอทอบจากอำเภอโพนทรายนะครับฝ่ายปกครองขอบคุณท่านกำนันทวีนันโทเนาะครับจากศรีสว่างกับกำนันตำบลศรีสว่างขอบคุณท่าน ผอรพสตบ้านพลดวนนะครับ ที่มองเห็น
ผู้ใหญ่บ้าน
บ้านนกกระย่อมบ้านเล็กๆนะครับน้ำรอบๆเมื่อแล้วครับผมตอนนี้ นะครับอ่านะครับข้างหลังไปก็คือนะครับน้ำนะครับไปบ่ได้ครับผม ลุยบ่ได้ไปบ่ได้ อ่านะครับอยากไปมอบยกกลางน้ำพนะนะครับนี่คือน้ำใจเล็กน้อยเบื้องต้นครับเป็นเบื้องต้นจาก นะครับจากทางท่านกำนันจากทางด้านผอรพสตจากทางด้านนะครับปอทอบจากอำเภอโพนทรายเนาะครับผมอ่านี่ครับมามอบให้พี่น้องครับเบื้องต้นนะครับเป็นน้ำดื่มเป็นปลากระป๋อง อ่า นะครับเป็นปลากระป๋องเป็นน้ำดื่มเป็นนะครับยานะครับยาเวชภัณฑ์ต่างๆ นะครับมามอบให้นะครับช่วงนี้ก็ ยังบ่ทันเดือดร้อนเต็มที่เนาะครับได้ โพนทรายนี่ก็ห้าตำบลห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านนี่ก็ครับเดือดร้อนมากที่สุดก็คือ
ในกำนัน
นะครับตำบลสามขาท่าหาดยาวเนาะครับน้ำท่วมหลังคาเรือนท่วมไม้ท่วมหน้านะครับมันก็ย่อมตอนนี้ก็ยังถือว่าท่วมหน้าครับแต่ว่าบางบ่ทันท่วมเนาะครับต่อไปไม่แน่นะครับผม อ่า เออนี่นะครับก็ขอบคุณ นะครับท่าน กำนันนะครับท่านผอนะครับ พี่น้องนี่ครับเออเพิ่นนี่ครับ เพิ่นได้นำนะครับน้ำดื่มนะครับมามาปลากระป๋อง นะครับเป็นสิ่งสำคัญยานะครับยาเบญจภัณฑ์ต่างๆพี่น้องยาพารากันนี่ต้น นี่แหละครับ
บ่บ่บ่ได้ให้เพิ่นมาบิณฑบาตเด้อค่ะ
อ่านี่นะครับเป็นยาเนาะครับนี่นะครับ
ชาวบ้านพากันย่าง
เป็นเบื้องต้นเนาะครับเอ่อเบื้องต้นเออนะครับ
บ่ได้เออรถไถได้อยู่
บ่ได้ครับ
รถรถไถไปได้อยู่
รถไถนาก็สามารถบินไปได้ครับอ่า
รถไถนาได้ แต่ว่ามันบ่มีตัวล่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่เที่ยวถ้าไปบ้านผือนั่น
เอ่อนี่นะครับ ให้เมืองภาพนะครับภาพบรรยากาศ นะครับน้ำนะครับผมนี่นะครับ
ท่านหลวงพี่ได้อยู่ ฮอดหน้าหลวงพี่ได้อยู่
นี่นะครับน้ำนี่ก็ทางข้ามไปยังนะครับตำบล ทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องอ่า อ่า
เบิ่งแม่สิเว้าสู่ฟังนี่แม่มองน้ำท่วมแห้งๆ
นี่แหละครับผม อ่า
มองกอกอไม้นี่แม่
อ่า
มันสิต่ำแม่เป็นระดับอัน มันเอ็น
นี่นะครับบรรยากาศ
แต่กี้ถนนหมู่บ้านเฮาซ้ำนี่เห็นบ่แบบพอออกไปเดี๋ยวนี้คือเฮายกสูงกว่า
เอ่อ
มันมันติดอยู่นี่
นี่นะครับก็ขอบคุณทีมงานของนะครับเอ่อปรทบจาก
ยางบ่
อำเภอโพนทรายจากปกครองพี่น้องกำนันทวีนันโทนะครับท่านนะครับผอ
ไปบ้านใดมื้อนี้
รพสตบ้านพนดวนนะครับศรีสว่างนะครับ
ไปของเขาพูดบ่เห็น
อ่ะครับ
ปวดทบคือตัวแม่
อ่า อ่า
ของแม่หาบ่เห็นว่า
<laughs> ครับโอ้ย
ยายังว่าบ่เขา
อันใส่
เออ
มาลัก
หาเห็นได้ก็บ่มีให้ใส่น้ำเจ้าได้
อันไปซื้ออยู่ไสนะหัวหน้าครับไปซื้ออยู่ไสผมผมอยากได้จะคูอยู่นี่ <laughs> นี่นะครับโอ้นี่นะครับ
เออ
รองเท้าลุยน้ำผู้ใหญ่บ้าน
อันเขาปวดทอบกับเขาผู้ใหญ่บ้านมัน
โอ้ยเขาผู้ใหญ่บ้าน
เขาผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ เอ่อ
โอ้คือตัวแม่
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านเพียงเอว
นี่อีกจักอันปะ
อ่านะครับอ่านะครับสิพาลุยไปเมือง นะครับบรรยากาศจักหน่อยนะครับผมอ่านี่ครับ
ให้กำนันซะ
เออ โอ้ นะครับก็ ป๋าเสียงพี่น้องต้องถอบูดนี่แหละครับผมความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องในเขต ชุมชนในเขตปกครองนะครับท่านกำนันทวีนันโทกำนันตำบลศรีสว่างนะครับผมอ่าเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง นี่คือนะครับสิ่งของเบื้องต้นครับเป็นสิ่งของเบื้องต้นพี่น้องนะครับขั้นตอนต่อไปก็ คงจะไปตามลำดับนะครับอ่ากำลังพาพี่น้องพาหัวหน้าเพิ่นไปเมืองครับผมเออนี่ครับกรมการปกครองนะครับหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ไปนะครับเออผมก็สิไป รับร่วมนะครับไปร่วม นะครับแจกสิ่งของน้ำท่วมครับท่านกำนันท่าน นายกนะครับ ท่านนายกอบตศรีสว่างนะครับผมจะไปร่วมนะครับท่านนายก บัวทองติดชมเนาะครับไปร่วม แจกสิ่งของน้ำท่วมครับพี่น้องอยู่ นะครับย่างบ้านหัวดงหมู่ที่หกบ้านดอนขามหมู่ที่สาม นะครับตามขั้นตอนต่อไปเนาะ ครับนี่คือบรรยากาศภาพนะครับผมบรรยากาศภาพ ภาพรอบๆหมู่บ้านด้านทิศเหนือหมู่บ้านนะครับผมย้ำนะครับช่วงนี้นะครับ พี่น้องจะเดินทางข้ามไปยังตำบลทุ่งศรีเมืองหมายความว่าจะเดินข้ามไปยัง เส้นทางบ้านสะแบงตากนะครับหมู่ที่สองนนพยอมหมู่ที่แปดนะครับช่วงนี้นะครับ ผมขอแนะนำนะครับไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาพี่น้องรถทุกชนิดพี่น้องไม่ต้องมาด้วยครับไม่ต้องมาไม่ต้องผ่านไปนะครับไม่ต้องผ่านไปผ่านมานะครับผมแจ้งเพื่อทราบกันแล้วกัน นะครับ แจ้งเพื่อทราบ นี่นะครับ ท่านกำนันทวีนันโทท่านผ อ ร พ ส ตบ้านพลดวนครับส้นส้นบ้านพลดวนส้นเจ็ดหมู่บ้านท่านปอทอบจากอำเภอโพนทรายเนาะครับจากปกครองครับจากอำเภอโพนทรายท่านมานะครับ ดูแลมาให้กำลังใจ นะครับพี่น้องในเขตบ้านโนนพยอมหมู่แปดนะครับศรีสว่างโพนทรายร้อยเอ็ด อันผู้ใหญ่บ้านจะลงไปเลือกเลยเด้อ <laughs> นะครับนะครับโดยการนำของนะครับท่านผู้ใหญ่สมจิตอุ่นน้ำเที่ยงเนาะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนพยอมหมู่แปดผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยอรพินนันโทผู้ช่วยยิ่งลักษณ์ จันศรีพี่น้องผู้ช่วยสุดใจเป็นผู้ตาเนาะผู้ช่วยศิลาสัพโพดพี่น้องเอ้านี่แหละครับ ผ้า อย่างตรวจสำรวจเมือง บริเวณน้ำนะครับผมอ่า นี่แหละครับครับน้ำขณะนี้เนาะครับบนถนนออกจากหมู่บ้านครับสูงประมาณสิบ สิบยี่สิบสามสิบบางจุดก็สามสิบเซนติเมตรนะครับผม นี่ครับคือ บริเวณนะครับปลาเข่าพี่น้องว่าตามซื้อครับใส่หม่องถือปลาตัวใหญ่ๆเลยครับผม <laughs> มีแต่ตัวคาศอกนี่ปลา นะครับอ่า ผมมีหม่องน้ำมูนะครับผมนี่ครับ นี่แหละครับบรรยากาศภาพบรรยากาศนะครับย้ำนะครับจากนี้ไปนะครับผมก็จะไปนะครับจะไปร่วมกับท่านนายกบัวทองติดชมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่าง นะครับผม ไปกับท่านกำนันไปกับท่านผอนะครับท่านนะครับปกครองนะครับ ไปแจกของน้ำท่วมพี่น้องให้กำลังใจพี่น้องเบื้องต้น นะครับเพิ่นกมา สำรวจมาตรวจมาให้กำลังใจเนาะครับในขณะนี้ก็ยังบ่ท่านได้สำรวจความเสียหายเนาะกับภาวนากำลังขึ้นอยู่ ครับผมนะครับผมกำลังขึ้นอยู่ อ่า ปายางเมืองพี่น้องอ่า ย้ำนะครับช่วงนี้พี่น้องสิเดินทางมาจากบ้านสะแบงตากหมู่สองครับบ้านบางนนย่ำหมู่แปดข้ามไปยัง นะครับบ้านพุทธโพธิ์นะครับตำบลทุ่งศรีเมืองนะครับสุวรรณภูมิครับไม่ต้องมาครับไม่ต้องมานะครับบ่ต้องมาพี่น้องอย่าฝืนอย่าบืนมานะครับรถทุกชนิดห้ามผ่านนะครับผมอ่า แจ้งให้พี่น้องทราบ นี่นะครับ พายางมึงบรรยากาศ นี่นะครับผมอ่า
น้ำเขาบ่นี่บักอันสารคาม
น้ำคาดว่านะครับคาดว่าวันที่สิบห้านะครับในขณะนี้คือนะครับ
หนาเงี้ยก็แย่เลย
เขื่อนทางด้านทิศเหนือ
ผู้ใดอยู่
นะครับผมอ่าทิศเหนือทางผู้พี่น้องทางไกลๆไปแล้วครับอ่า
เออเพิ่นอยากกลับเพิ่นเป้า
อ่า อ้าว นี่นะ นี่แหละครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยนะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมจิตอุ่นทำเที่ยงพี่น้องในเขตที่เอิ้นว่าผู้ใหญ่หอยเนาะผู้ใหญ่หอยผู้ใหญ่สมจิต นะครับผู้นำของหมู่บ้านมนุษย์พยอม นะครับหมู่แปดศรีสว่างพุทธร้อยเอ็ด นี่นะครับนี่น้ำท่วมครับพี่น้อง น้ำท่วมให้ท่วมหน้า ท่วมตะกร้า
น่ะโสดเฝ้าไทยขอย่านปิง
อ่าย่านปิงไอ้ไอ้ผู้ใหญ่บ้านย่านปิงมันนะ <laughs>
ได้สิบ่ว่า
อ่านี่นะครับผมอ่ะ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านกำนันทวีนันโทขอบคุณท่านปอท็อปจาก นะครับอำเภอโพนทรายก็ขอบคุณท่านผอรพสตเป็นผู้ด่วนเนาะครับโซนเจ็ดหมู่บ้าน นะครับที่มาให้กำลังใจพี่น้องบนพยอมหมู่แปดนะครับก็ขอให้ทุกคนนี่ครับอยู่ดีไม่แห้งกันแล้วกันเนาะครับน้ำท่วมกันกันไปนะครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับผม นะครับจากนี้ไปก็จะไปบ้านหัวโดงพี่น้อง นะครับต่อไปครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับท่านด้านปอทอบจากอำเภอโพนทรายเนาะ ครับท่านกำนันทวีนันโทกำนันตำบลศรีสว่างท่านผอรพสตบันพลดวนนะครับ ที่เห็นความสำคัญเป็นห่วงพี่น้องในชุมชนโนนพยอมหมู่แปด นะครับเดี๋ยวลงมาให้นะครับมาให้มาให้กำลังแรงใจพี่น้องนำสิ่งของน้ำดื่มมามาปลากระป๋องนะครับขันต้นเบื้องต้นครับผม นะครับต่อไปก็ผมก็จะไปบ้าน นะครับหัวโดงกับท่านนายกนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องแต่คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยกดติดตามผมด้วยครับผมสวัสดีครับ